ให้อยู่ดีมีแฮงแหละคำคูณนู้นขึ้นแหละมื้อนี้มือจบมืองามเดี๋ยวให้ดีให้เช่า
เออ
บาทกะให้ดีมีแฮง
เออให้ดีให้เช่าเดี๋ยวไปให้
มีแฮง
แม่น้ำทองน้ำใส
มาทำมาเศร้าเดี๋ยว
เออ
เช้านี้ทำมาเด้ออ้าว
อ้าว
บาท
อ้าว
ถูกไหม
เออ
เอ้ยลูก อ๋อคุกเอายังอะไรหัน
อืม
นี่เนาะ
เลิกอย่าลักไปไกลคันอย่าลักมาเด้ออยู่เฮือนอยู่อันซานน้ำพ่อน้ำแม่เด้อให้ใหญ่ให้สูงใหญ่เพียงไม้อย่าหักใหญ่เพียงหลักอย่าคนแต่นี้ต่อไปอยากให้มือคำมือคืน
กำลังผูกแขนหลานน้อยอยู่ นอนบ่รับบ่
หาคนอายมา
นอนก็ได้
รับแม่นั่นไก่นั่นตี
อยากรับบ่
ไก่นะ แบ่งไก่
จับไก่จับอันควัน
มามาไปโตไปใส่ มาคนอายมา
ยังลูกอ่ะ
คน เป็นน้ำลูกน้ำเต้า
อืม
แม่ให้สุขมาดีมา
เว้าได้
มี เป็น
น้าน้อง
ดีมี
น้องตัวไปลงมาใส่
ให้ยังให้สูงลูกเต่าให้ยังให้สูง หาเงินหาคำให้แต่งให้ด
ยืนมันยืน
ี
ปีใหม่ปีเหมือนแรงสุขมาโอ้โหอย่าผูกนะ
เองเลย
เอาผูกให้เนี่ยเอานี่
เอาเอามา เอาไปหน่อยก่อนเนาะ
นี่สาวคำดีสบายดี นี่ไก่ตัวใหญ่แท้นี่ ไว้กินเองวะ <laughs> กินน้ำ แม่ลูกอ่อนคือกันกินน้ำ ไปหลังตู้วะนี่กำลังจัดผ้าขาวผ้าน้ำอยู่เนาะนี่ เตรียมเอาไปเสิร์ฟสามีสาวบุญมีแผนกพัก <laughs> นี่ นี่ อันไหนก็ถ้วยนะจานนะ จาน สาววันมีน ย่อก่อนเนาะ
เบิ่งไม่ไม่
เบิ่งผูกให้นี่ ไทยนี่ย่าน
อืม อืม
อ่าอยากนอนเลยนี่ นอน
นอนไปหรอก
มีมีเอ้ย
จับนี่เดี๋ยวก็ผูกให้มีมี่ก่อน
ไปเชียง
ใช่ป่ะ ตาตีตาตีขึ้นมาเดียว
มาถูกเลย
แฮมจะมาขอ
น้องขึ้นไปยังไงน่ะ
ถ่ายลงนะ
เออ
หนึ่งคือยังไง
น้ำนองน้ำนม อยู่ดีที่แห้งแบบ
อืม
หันได้มาก
มีมี่ดูด
หนึ่ง
ดูดแว่ไปน่ะ ฮะ
นอนได้ นอนไม่แทนนอน
ไปก็ไปเลย
ไปก็ไปตัว
นอนรับปุ๋ยแล้วเรา
เออโดนนับโดนนับเลยเรา
โอ้แล้ว
เฮ้ยมันหลายวะ ไม่ถือนี่
เด็กมายาว
อืมมาชิตัดมือนี่ ยังไม่ตัดให้
นอนนี่กันอะดักนอนวันนี้เอ้ยมานอนนะมานอนนะไปดินน้ำเกลือคนนะ
ไปใจแท้ ไปใจแท่งแท้ไม่
ลงลงลงดนตรีส่วนตีจักเลย
ฮะ
ตีแล้วส่วนตี โอ้ตีเนี่ย
ไป
นี่มาไทยนี่ ไทยสาวมี่นี่อุ้ยผม
มาทุกคน
ไทยมันใกล้
ลองมาเช่น
เต้นเล่งตู้แล้วจะชิตาย เล่งจำแล้ว
เมาแห้งแล้ว
รับเลย
เสียงมั่ว
รับเราได้มีอ่ะ
ใจชีดอกมาแต่
นอนแห้งดีได้
เดี๋ยวลำโพงมันเอามาผม
ไม่ใช่รับเลย
มาคนทองมามันมีสัญญาณดีมามันคนเล่นแค่นั้นไอ้พี่ให้ อยู่ดีมีแรง ได้ นมอันให้ใบอันคาดอันใดก็ดีบ่ เฮ็ดบ่ให้คมให้กินข้าวลำลำแซ่บเด้อ อายุมันยืนยาวเป็นหงโพงแสงลูกหลานให้ มา เออสวัสดีมีนี่นอนแล้ว
นอนแล้ว
อืม
ให้เราคนบอกเป็นเดียว
เฮ้ยจังไหนไปไอ้พักเขาไปตักเอาตักไว้แล้ว แต่งข้าวไว้แล้วกับตามีเด้อ แต่งกระโตกได้นะถ้วยคอยป้าไว้เดี๋ยว
มามามาผู้ผู้ผู้เข้าผู้เข้าผู้
ไป
ไปผู้ผู้ ลุงทอนได้นะ
นี่จะผูกไว้ตรงตอนแล้วกันผูกชุดไทย คนผูกแล้วกัน
ผูกแล้วเลยก็ หลาน
เอาไปได้ไหมคำจะลงไปก็ได้ จะมาผูกให้ท่านแม่
บานนี่ ใช่ละ
ว่าวจีนมาแล้วว่าวจีนมาเลย
แคนไปทางไหน ทานนะนะ บ่สองเจ็ดหัวมา
เด้นะแม่นว่าเนี่ยตก
เออเออ
บ่เนาะ
แม่
อ้าว กล้องฉันวะเนี่ยนี่
อะไรเลยไม่ใช่กินบ่ ยังดี
อ่าเบิ่ง
ตักเก่ง
ตักเก่งดู เบิ่งเก่งนะพ่อเก่งเต็มหม้อเลย นี่นี่ลาบนี่เนาะ ลาบซีด ผัก นี่กำลังตักลาบอยู่นี่ นี่เชฟ
เฮ้เฮ้
สบายดีสาวบุญมี นี่สาวบุญมี เขาผูกแขนสาวลีเนาะวันนี้เนาะ นี่ โอ้สาวบุญมีสิมาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำเลยนี่ นี่แต่งผ้าขาวเนาะ เตรียมเสิร์ฟสาวบุญมีว่ะ ไฟมะกอกว่าสาวบุญมีกินกับลาบเนาะ นี่ แซ่บได้สาวบุญมีว่ะใส่ลาบเนาะนี่ นี่ สิไปเอานั่นเอากระโตกเนาะมาใส่อีกเนาะ
ตกเสียงโมงเลย
ใส่หมูมูใส่อันนี้พร้อมใส่เป็นผ้าขาวเนาะ
ระวังหลังนี่เรียมเด้อ
ขึ้นขึ้นไปเอากระโตกก่อน นี่เนาะกำลังผูกแขนเด้อเนี่ย
เมื่อมันนี่บ่
นี่กำลังผูกแขน
อืม เอ้ย
นี่
ใช้ลุงงามเด้
มาเด้อมาเด้อใช้น่ะ
นั่นเด้ข้ามกินได้ฉัน มาหรือว่าผู้ชายก็ได้
ห้องมาเบิดบ่
ออกมาแน่นะกระดาษ
ไอ้มีแต่ผู้หญิงอันนี้
เข้ามาพี่นี่น่ะน่ะ มันไล่
น่ะเอิ้นแน่
เด้อนี่เด้อ
เอาไปอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวนี่เด้อนี่เด้อ หาชีพเปลี่ยนนี่น่ะ อ้าวอ้าว
ใส่อัน
เข้ามาพี่
เอามาในนี่นะ
นี่อาจารย์ใหญ่ <laughs> อาจารย์ใหญ่เข้ามาแล้ว
เออ ก็อยู่อาจารย์
อาจารย์ใหญ่แล้ว
อาจารย์ใหญ่ว่าอยู่
นี่อาจารย์ใหญ่เฮา
เอาเข้าผูกแล้ว
จะไม่ได้หาไกลว่ะ
จักกันได้เนาะ
บอกเลยแม่บอกเลยแม่
เอาเอาพากันเว้าไม่ในดอก จับอันนี้จะก่อนแล้วอ้าวแล้วจบมือ
แม่เอามา
อ่า
ดีแล้ว
อ้าวเด้ออ้าวอ้าวว้าว
ขึ้นออกไปเลยมือจบมืองามแล้วให้ดีให้เช่าเด้อมื้อนี้หันเด้อ
เออ
ให้ดีให้เช่าเด้อเดือนตกยังออกมาให้คอนอ่อนย่อนย่อเลยลูกเอ้ยมาอยู่เรือนชาติเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเลยคำคูณนู้นขึ้นเนี่ยมื้อนี้มือจบมืองามเนี่ยให้ดีให้เช่าบาทกะให้ดี
มา เออให้ดีให้เช่าเดี๋ยวไปให้
ให้อยู่ดีมีแฮง
แต่น้ำทองน้ำไข่
ทำมาเนี่ยอยู่ดีมีแฮงชาวเงินชาวคำมาเด้ออ้าว
อ้าวอ้าว
แม่
นี่เนาะ
เด็กอย่าลักไปไกลคันอย่าลักมาเด้ออยู่เฮือนอยู่อัน
กำลังผูกแขนหลานน้อยอยู่
ซานน้ำพรน้ำแม่เด้อให้ใหญ่ให้สูงใหญ่เพียงไม้อย่าหักใหญ่เพียงหลักอย่าคนจะนี้ต่อไปอยากให้มือคำมือคืน
นอนบ่รับบ่
หลายคนอายมา
อืม
จับแม่นั่นไก่นั่นตี
อยากรับบ่
จับไก่ เดินไก่
จับไก่จับอันควัน
มาเด้อ ถูกกันหักจับ เออ ไปเศร้าได้บาด เต้า เด้อ
มามาก็ไปใส่ มาก็
ยังลูกอ่ะ
เต่าให้ใหญ่ให้สูง หาเงินหาคำให้ได้ดี
มันยืน โอ้โหอย่าพูด
เอาคู่ให้เนี่ยเอานี่ เอาเอามา เอาไปหน่อยก่อนเนาะก่อนเนาะเฮ้ย
โอ้ยนะ
มาคนอีนางมามาปีมา
มาอยู่กันอีสานเด้อเฮ้ยมาอยู่พุ่นได้ให้ความอ่อนย่อเลยบาด เช่า
เด้อ ให้ใส่หอมเด้อใส่กินขนมไว้เด้อ อันนี้นะยังกันตุ้งอันนี้นะนะ กินขนมถูกดีแม่
เบิ่งนี้ได้เบิ่งนี้ได้ไหม
มา มามา มาใส่เข้ามา มาเห็นนะ เดี๋ยวนี้ก็ไป มาไหนเด้อ อ่า เรียนหนังสือเก่งบ่ล่ะ
ยังไม่ได้เข้าห้องเรียน
หัวสูง